สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นพรายน้ำหรือว่า Mermaid นั่นเองเนาะ วันนี้เนี่ยผมคอแหบนะครับ ไข้หวัดขึ้น ยังไงก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ มันช่วงโควิดแล้วเนาะ ถ้าคุณจะเล่นพายน้ำหรือ Mermaid นะครับ คุณต้องปาฉมวกตั้งแต่ต้นเกม เพราะมันมีฉมวกให้เนาะ แล้วก็เร่ง คือคุณต้องหาได้สักคนหนึ่งอะในทั่วแมปนั้นอะ ถ้าคุณหาไม่ได้คือเกมช้านะครับ รอเข้าเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสอนเล่น เข้าแมปมาเป็นโรงงานผลิตอาวุธเนาะ คือคุณเนี่ยพาฉมวกไปก่อนนะครับ หมวกติด ต่อมาเจอหมอแล้วนะครับ นี่คือทีมรอยเท้าไว้นะครับ ตรงนี้คือห่างฉมวกเกินไปเพราะว่าระยะมันไกลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ตีไปเลยเนาะ เอายังไงครับคุณหมอ ตอนนี้คุณพายน้ำก็ พังไม้ไปนะครับ ต่อมาเราก็มาไล่หมอคุณหมอต่อ ด็อกเตอร์จะเอายังไงครับ ตอนนี้ก็ไปที่สามไม้แล้วยังไงครับ ล้มไม้ไปก่อนละ ตอนนี้เขาก็เอานกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็โจมตีไปก่อน ยังไงครับ มี shockwave เอายังไง แล้วตอนนี้ คุณหมอพุ่งไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ล้มไม้ไปก่อน โอ้โห เล่นไม้เก่ง ตอนนี้ครับเราก็พร้อมที่ใช้ shockwave แล้วก็ shockwave ไปก่อนเลย ดึงฉมวกกลับมายังไงตอนนี้ต้องโดนแล้ว แล้วตีไปแล้วก็โดนแล้วนะครับ เก้าอี้อยู่ใกล้ๆตรงนี้ไม่ต้องดิ้นมากหรอก คุณหมอยังไงก็ไม่รอดนะครับ นั่งเก้าอี้ไป หูขึ้นแถวๆนี้หมายความว่ามีคนอยู่แถวๆนี้แน่นอนครับ ตอนนี้คุณพายน้ำก็หาคน แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่เจอนะครับ เพราะว่าหูไม่ขึ้นละ ต้องไปหาที่อื่น ตรงนี้หูขึ้นเอายังไงแล้วครับ ทีนี้ตรงนี้มีคนไหม ดึงฉมวกกลับมาแล้ว ยังไงครับผู้ยังรู้ก็ล้มไม้ไปก่อน แล้วยังไงผู้ยังรู้หนีไปที่อื่นแล้วครับ โอ้โห กะจะส่งเครื่องสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้ ยังไงคุณหมอคนนี้ พุ่ง shockwave ไปก่อนก็ไม่โดนนะครับ ต่อมาดึงฉมวกกลับมา โอ้โห คุณหมอคนนั้นโดนไปช่วยไปแล้ว ยังไงครับตอนนี้ โอ้โห หนีไปตั้งไกลเลยนะครับ เขาน่าจะฉีดยากันแล้วเนาะ ยังไงครับตอนนี้จะเป็นเจอคน จะเจอคนยังไง เจอด็อกเตอร์หรือไม่ครับ ยังไงก็ต้องเจอแล้วเนาะ ไม่เจอด็อกเตอร์ครับ โอ้โห ไม่น่าเลย ฆ่าไปชักสุดขีดไปครับ โอ้โห ไม่น่าข้ามเลยนะบุรุษไปรษณีย์ปะโถเอ้ย ยกขึ้นมานะครับ ก็อีกใกล้ๆไม่ต้องดิ้นมากหรอก โอ้ย อ่อนคุณหมอนั่นแหละ โอ้โห พายน้ำนะครับ ไม่ได้เลยอะ คือแบบ ตัวนี้นะครับเล่นยากมาก ต้องโซนเครื่องด้วยนะ พังไม้ไปก่อนนะครับ โอ้ เหนื่อยแน่นอนวันนี้ ยังไงครับ ดึงฉมวกมาก่อน คือตรงเนี้ยมันหายากมากเลยอะ ถ้าฝนตกยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ 1 2 บูบ โดนไปยังไงครับตอนนี้ แล้วก็ชุบไปโดนไทยแรงเฮือกสุดท้ายไป บุรุษไปรษณีย์ไม่ต้องห่วงแล้วครับ เอาคุณหมอก่อน อ้าวมาทั้งสองยังไงล่ะทีนี้ช็อกเวฟไป แล้วก็ดึงชั่วโมงมานะครับ ตีคุณหมอไปแรงเฮือกสุดท้ายทั้งสอง ไม่หล่อแล้วสองคนนี้ ก็ล้มไปนะครับ โอ้โห ล้มสอง เจ็บสอง บ้านฝนตกอะไรยังไงทีนี้ แล้วก็เอารถไปรษณีย์นั่งไปก่อนนะครับ ยังไงครับตอนนี้ โอ้โห หมอลุกมาแล้ว อย่าบอกนะว่าผู้หญิงรู้ช่วยนะครับ ยังไงครับตอนนี้ ผู้หญิงรู้เข้ามาแล้วครับ โอ้โห ไม่บอกกันเลย เวลาจะช่วยเนี่ย ยังไงก็น่าจะชนะนะครับ หรือว่าเสมอนี่แหละ อ้าว ล้มแผงไม้ใส่เพื่อน ล้มแผงไม้ใส่เพื่อน โดนแรงสุดท้ายไป แล้วบุรุษไปรษณีย์ก็ล้มไปนะครับ เก้าอี้อยู่แถวๆนี้แหละ นั่นไง อันนี้ เออ เมื่อตะกี้ไม่ได้ตีไม่ได้สังเกตปะโถ โชคเข้าข้างไปนะครับ ตอนนี้เสร็จไปหนึ่งคนแล้ว โอ้โห ตรงนี้ไม่มีคนนะครับ ต้องหันแน่เห็นเงาอยู่นะ อย่าคิดว่าไม่เห็น shockwave ไป2 shockwave นะครับ เอายังไงทีนี้เครื่องไม่เดินหน้าก็ยังคงเดิน โอ้โห ดักไม้อย่างนี้ ใครจะไปรู้ล่ะ โอ้โห ดักไม้กิ่งซื้อแถวๆนี้ แถวๆนี้ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลย บิงไปดี ดักไม้ไม่ดีเลยนะ นั่งเก้าอี้ไปเด้อ ไม่ต้องลุก โอ้โห ขึ้นแถวๆนี้อย่าบอกนะว่ามันจะมีคนนั่นไง เจอรอยเท้าแล้วครับ ตอนนี้เราก็เจอรอยเท้าผู้ยังรู้ยังไงครับ ผู้ยังรู้ เขาก็มาช่วยแล้วเราก็ตีไป แล้วเขาก็ช่วยไปนะครับ คุณหมอก็ยังไงครับ เอาช็อกสุดขีดไหมครับ ไม่ช็อก และผู้ยังรู้ก็อยู่แถวๆนี้ไล่ไปก่อนนะครับ ไม่เจอ ก็เอาคุณหมอกดโอ้เห็นรอยเท้าแล้วครับ หิวคุณหมอมาก่อนยังไงก็ผู้ยังรู้ เอาละครับ ผู้ยังรู้น่าจะแอบอยู่เนาะ นั่นไง รอช่วยสุดขีดไปดี โอ้โห อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ รอคนมาก่อน มันต้องมีแถวๆนี้แหละ นั่นไง ช่วยไปก็ไม่รอดหรอกครับ พูดอย่างรู้ยังไงครับ เอายังไงล่ะทีนี้ อ้าว ตายไปแล้ว เก้าอี้ไกลอีกนะปะโถ อันแน่มาช่วยอะดี คือเกมถ้าเหลือ2คนนะครับ และมีหมอเนี่ยคงเล่นยากหน่อย ทำไมไม่ช่วยอ่ะ อ้าว คุณหมอหนีไปไม่พ้นหรอก มีการกดอีโมด โอ้โห กดอีโมดแบบนี้คงไม่รอดหรอกครับ ไม่ต้องคิดหวัง โอ้โห ผู้รอดชีวิตได้ยอมแพ้แล้วครับ สำหรับวันนี้ ถ้าทุกคนมาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โทกัสซูนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ